Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า โอบาปิดทวิต งอนคน พูดถึงแต่ซูเปอร์ลีก ไม่สนใจเชื้อระบาดและเหยียดผิว กลายเป็นการเคลื่อนไหวแหวกแนวขึ้นมา ท่ามกลางกระแสซูเปอร์ลีก หลังปีแอร์อเมริกโอบามยอง ดาวยิงตัวเก่งของอาร์เซนอล ปิด account ทวิตเตอร์หลังมองว่าเรื่องของฟุตบอลไปกลบความสำคัญของเรื่องอื่น ดาวยิงวัย สามสิบเอ็ด ปี กำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัว จากการติดเชื้อมาลาเรีย จากการไปรับใช้ทีมชาติเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ในขณะเดียวกันโลกฟุตบอลกำลังเต็มไปด้วยกระแสดราม่า การก่อตั้งซูเปอร์ลีกจากทีมระดับท็อปของยุโรป ซึ่งต้นสังกัดของเขาเป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามแข้งชาวกาบองกับเลือกสวนกระแสและมองว่าควรให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า ฉันจะไม่คิดถึงนายเลย ทวิตเตอร์ ตอนนี้เราคุยเรื่องอื่นไม่ได้แล้วหรือ มีแค่ฟุตบอลกับซูเปอร์ลีก ไม่พูดถึงเชื้อระบาด หรือไม่ก็การคุกคามออนไลน์ หรือเหยียดผิว เยี่ยมจริงๆ แม้ว่าจะป่วยแบบไม่มีมือถือ แต่ผมก็รู้สึกดีกว่าตอนที่มีมัน ให้ผมปิดมันเถอะ บาย ไว้เจอกัน หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมเพิ่มเติมว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ร่วมตลอดหลายวันที่ผ่านมา แต่คืนนี้มีการตัดสินใจอย่างถูกต้องเพื่อแฟนบอลและโลกฟุตบอลแล้ว และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น คือกรณีของจอร์จฟลอยด์ เป เอส เซ จ้องเบเยริน หลังอาร์เซนอลไฟเขียว หาทีมใหม่หลังจบซีซั่น สโมสรอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีก ได้แจ้งกับเอ็กตอร์เบเยริน ว่าเขาสามารถย้ายทีมได้หลังจบซีซั่นนี้ โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังให้ความสนใจ ตามรายงานจากสปอร์ต ปัจจุบันแบ็คขวาชาวสเปนิชเสียตำแหน่งให้กับคาลัมแชมเบอร์ ซึ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทีมของมิเกลอาร์เตต้าในช่วงหลัง และทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ แม้ว่าเบเยรินจะพยายามอย่างหนักเพื่อแย่งตำแหน่งกลับคืนมา แต่เขาต้องพบเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องหลุดเป็นตัวสำรองของดาวเตะชาวเมืองผู้ดี ซึ่งเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในเกมที่บุกไปเอาชนะสลาเวียปราก สี่ต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ก่อน สตาร์วัย ยี่สิบหก ปี ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงเกมเดียวจาก เจ็ด เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีก ทำให้โอกาสในการลงเล่นของเขาในซีซั่นนี้เหลือน้อยลงไปทุกที จนมีข่าวจากสื่อในบ้านเกิด ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดสปอร์ตระบุว่าอาร์เซนอลได้เปิดไฟเขียวให้เบเยรินสามารถหาทีมใหม่ได้หลังจบซีซั่น หลังจากที่เขาอยู่กับทีมมานานกว่า สิบ ปี ตั้งแต่ยังเป็นนักเตะเยาวชน เป แอส เซ ยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส กลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวกองหลังกระทิงดุไปร่วมทีม โดยมีการเปิดเผยว่าทางเลโอนาร์โด ผู้อำนวยการกีฬาได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะแล้ว แต่พวกเขาก็ยังลังเลที่จะยอมจ่ายเงินจำนวน ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นค่าตัวที่ทางอาร์เซนอลตั้งเอาไว้ อย่างไรก็ตามทางด้านเดอะกันเนอร์เอง ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าพวกเขาจะเข้าสู่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์ เพื่อหานักเตะใหม่ หรือจะใช้บริการของคาลัมแชมเบอร์ ในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไปในระยะยาวหรือไม่ ลีดและพาเลซสนดึงเมลนายซัมเมอร์นี้ สโมสรลีดกับคริสตัลพาเลซจับตามองเอลลี่เมลนายกองกลางของอาร์เซนอลที่ในช่วงครึ่งซีซั่นหลังปล่อยไปให้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนยืมใช้งาน เมลนายเซ็นสัญญายืมตัวกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ และกลายเป็นตัวหลักในทีมของแซมอาลาไดซ์มาโดยตลอด ขณะที่กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปี ก็พอใจกับการได้ลงเล่นตรงกลางสนาม ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ชื่นชอบ เดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษ รายงานว่าลีดกับคริสตัลพาเลซจับตามองสถานการณ์ของเมเลนายกับอาร์เซนอลและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอย่างใกล้ชิด ซึ่งมีโอกาสสูงที่เดอะแบ็กกี้จะตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้า ขณะที่เดอะกันเนอร์ก็ไม่สามารถรับประกันอนาคต กับโอกาสการลงสนามของมิดฟิลด์ที่ซีซั่นนี้ ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มาแล้ว รายงานข่าวระบุว่าเมเลนายยังคงมีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบสาม และมีแนวโน้มสูงที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ทำให้ปืนใหญ่พร้อมพิจารณาขาย นอกจากลีดกับพาเลซแล้ว ก็ยังมีโมนาโกทีมดังลีกเอิงที่ติดตามสถานการณ์อยู่ด้วยเช่นกัน บาเยิร์นอีกทีมสนใจแย่งกามาวินก้า สโมสรบาเยิร์นให้ความสนใจในตัว เอดูอาโดกามาวินก้า กองกลางเนื้อหอมดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของแรน ที่คาดว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟองฟุตบอลรายงานว่ากามาวินก้าคาดหวังถึงการย้ายออกจากแรนหลังจบซีซั่นนี้ โดยมียักษ์ใหญ่หลายสโมสรของยุโรปจ้องตามไม่กระพริบอยู่แล้ว ล่าสุดทีมบาเยิร์นแสดงความสนใจ และหวังดึงตัวมาเล่นในบุนเดสลีกา กองกลางวัย สิบแปด ปี คาดว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแรน ทำให้ทีมลีกเอิงต้องพิจารณาข้อเสนอต่างๆ ที่คาดว่าจะได้รับในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเรอัลมาดริดเป็นทีมเต็งอยู่ก่อนแล้ว และยังมีแมนยู ปารีสแซงต์แชร์แมง และอาร์เซนอลอีกด้วย สำหรับบาเยิร์นปรารถนาที่จะเสริมแดนกลางให้แน่นขึ้น นอกจากกามาวินก้าแล้วยังให้ความสนใจ โฟเรียนนอยเฮาส์กองกลางทีมชาติเยอรมนีของบรุเซียมึนเซนกัดบักอีกคน สื่อเบลเยียมปูด ปืนแอบเลดาวยิงเก้งเติมกระสุน หลังสัญญาใหม่ลากาเซตและเอ็นเคเทียไม่คืบหน้า มีรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังชั่งใจที่จะคว้าตัวโรมันยาเรมซุกศูนย์หน้าทีมเก้งมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะทีมชาติยูเครนยิงไป สิบห้า ประตูในการลงสนามซีซั่นนี้ พร้อมทั้งยังทำอีก ห้า แอสซิสต์ และเชื่อว่าเจ้าตัวจะกลายเป็นนักเตะที่ต้องการตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ใกล้จะเปิดอีกครั้ง โดยมีข่าวลือว่าเก้งได้ปฏิเสธข้อเสนอจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ยื่นซื้อตัวยาเรมซุกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ว่าเจ้าตัวจะต้องการย้ายทีมก็ตาม และมีรายงานว่าทีมดังจากเบลเยียม ได้เอาค่าตัวจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโรของเจ้าตัวทิ้งไป ซึ่งมีรายงานว่าอาร์เซนอลได้เพิ่มดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปี อยู่ในลิสต์เสริมทัพของพวกเขา หลังจากที่อนาคตของอลิซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ยังคงเคว้งคว้างทั้งคู่ ยาเรมซุกได้ต่อสัญญากับเกงจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นทีมดังจากลีกเบลเยียม สามารถเรียกค่าตัวของเจ้าตัวได้อย่างไม่ต้องกังวล แต่ศูนย์หน้ารายนี้ก็รู้ถึงความสนใจของทีมไอ้ปืนใหญ่ และจะถูกปล่อยตัวถ้าได้ค่าตัวเหมาะสม